มาดูในเรื่องนี้บ้างนะครับทางด้านของกรมที่ดินครับได้มีการมอบสมุดประจำตัวผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนพื้นที่จังหวัดลำพูน 210 รายเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินครับ ที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายนิสิตจันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินครับก็ได้มอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ทิแม่ตีบแม่สารตำบลมะเขือแจ้โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ร่วมมอบสมุดประจำตัวแก่พี่น้องประชาชนหมู่ที่1ถึง12พื้นที่ตำบลมะเขือแจ้จำนวน210ราย250 แปลงเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นำไปสู่การขยายแนวพระราชดำริโคกหนองนาโมเดลอันเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนตามนโยบายของรัฐบาลด้วยครับ
ในส่วนของจังหวัดลำพูนโดยคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดคทช.จังหวัดนะคะก็ได้ดำเนินการจัดที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ทิแม่ตีบแม่สารท้องที่ตำบลมะเขือแจ้และตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนตำบลห้วยยาบและตำบลบ้านทิอำเภอบ้านทิเนื้อที่กว่า 7,500 ไร่เป้าหมาย 1,888 แปลงนำมาจัดที่ดินให้กับราษฎรนะคะโดยมีการคัดเลือกบุคคลตามเกณฑ์และคุณสมบัติของบุคคลตามที่คณะอนุกรรมการจัดที่ดินกำหนดไว้ซึ่งตอนนี้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงแล้ว 1,486 แปลงคิดเป็นร้อยละ 78.71 ซึ่งจะมีการมอบสมุดประจำตัวจำนวน 4 ครั้ง ครั้งนี้เป็นการมอบสมุดประจำตัวครั้งที่ 1 ให้แก่พี่น้องประชาชนหมู่ที่ 1 ถึง 12 ของตำบลมะเขือแจ้จำนวน 210 ราย 250 แปลงเพื่อถือเป็นหลักฐานในการทำกินในชุมชนอย่างถูกต้องต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่าได้ที่ดินทำกินในเรื่องของพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ